ในคิมเคืนที่ฝันเต็มไปด้วยสสงไฟเธอกกอบกอดฉันและมองไปบนฟ้าไกลสุดหัวใจสุดสายตามีแต่เราดวงจันทร์ล่อรอยและมองความรัก ที่คอยดูแลรักฉันจากหัวใจจากนี้ไปมีแต่เธอฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ธงฟ้าจะเป็นฉันไรแต่ฉันก็รู้ว่าใจของฉัน จะมีเพียงเธอรักเพียงแต่เธอโอกก็เธอด้วยรักรักที่ห่วงใยใจฉันให้เธอมันเป็นของเธอรู้ไหมสัญญาจะดูแลเธอจากนี้ตลอด